สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้แม่ขาวก็สิมาเตรียมวัตถุดิบค่ะพี่น้อง ไว้ถ้าเฮ็ดเมนูตอนเที่ยงค่ะพี่น้องจ๋า ตามแม่ขาวมาเบิ่งวัตถุดิบของแม่ขาวเลยจ้า ว่าสิมีอิหยังแหน่ที่สิเป็นเมนูเที่ยงมื้อนี้จ้าพี่น้องจ๋า โอ้ย เสียงหมา ไปไล่เขาเจ้า ได้แล้วจ้า เมนูตอนเที่ยงมื้อนี้ค่ะพี่น้อง แม่ขาวก็สิตำแตงจ้า ส่วนวัตถุดิบอย่างอื่นบ่ว่าสิเป็นบักนาว ก็อยู่กับต้นข้างบ้านแม่ขาวค่ะ บ่ได้ซื้อค่ะ ก็เป็นอันว่าเมนูเที่ยงมื้อนี้คือบ่ได้ลงทุน บ่ได้เสียเงินซื้อค่ะพี่น้อง เก็บวัตถุดิบที่เฮามีอยู่ในบ้านในสวนเฮาที่เฮาปลูกไว้ค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดกินค่ะ ตามวิถีชีวิตบ้านนอกค่ะพี่น้อง แบบประหยัด แล้วก็ปลอดภัยพร้อมจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่ขาวก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้นะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ